สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้เช็คเครื่องต่างจังหวัดส่งมาซ่อมนะครับ เป็นรุ่น oppo F วัน เอส อาการเสียก็มีอยู่ สาม อย่างนะครับ ตัวหน้าจอ อันนี้เป็นหน้าจอตัวเก่านะครับ หน้าจอเนี่ยมันแตกไป นี่ด้านหลังครับนะจอของ F วัน เอส ตัวนี้นะครับ ตอนนี้พอจอมันแตกมันก็ฝุ่นเข้าไปที่กล้องนะครับ อันนี้ก็คือตัวกล้องนะฝุ่นมันเข้าไปที่กล้องบริเวณนี้ครับ กล้องอยู่ตรงนี้ แล้วมันก็ถ่ายภาพมัวนะครับ ถ่ายภาพไม่รู้เรื่อง และตัวนี้ครับ ก็เป็นแบตเตอรี่ตัวเก่านะครับ แบตเตอรี่มันเสื่อมแบบหมดไวประมาณนี้นะครับ ก็เปลี่ยน มีเปลี่ยนจอ เปลี่ยนแบต เปลี่ยนกล้องหน้านะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนหน้าจอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ เรามาเช็คเครื่องกัน ในเครื่องนี้มีซิมมาด้วยนะครับ แต่ว่าซิมที่ลูกค้าใส่ไว้ในเครื่องเนี่ยใช้งานไม่ได้ ตอนนี้ใส่ซิมของทางร้านอยู่นะครับ นี่ซิมทางร้าน เอ เอส นะขึ้นสี่ขีดนะครับ Wi-Fi สามารถใช้งานได้ Wi-Fi ก็ Wi-Fi ของทางร้านนะครับ โทรทดสอบลำโพง อันนี้ลำโพงด้านล่างนะครับ
ศูนย์บริการข้อมูลประกันสังคม หนึ่งห้าศูนย์หก สวัสดีครับ
For English, please press nine.
อันนี้เซ็นเซอร์ครับ เซ็นเซอร์ตอนโทร แนบหู อันนี้ลำโพงด้านบน ใช้งานได้ครับ ปุ่มเมนูกดได้ ปุ่มย้อนกลับกดได้นะครับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮม นี่ปุ่มโฮม นี่ก็ปุ่มโฮม ใช้งานได้นะครับ แล้วก็ Wi-Fi ตอนนี้ผมเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ร้านเรียบร้อยแล้ว เนี่ยครับ Wi-Fi Bluetooth Bluetooth ก็สามารถเปิดใช้งานได้นะครับ ปุ่มกดครับ นี่ลดเสียงครับ นี่ลดเสียง อันนี้เพิ่มเสียงครับ อันนี้ล็อกหน้าจอครับแฟลชไฟฉายด้านหลังครับ ใช้งานได้เดี๋ยวเครื่องลูกค้าต้องเอาไปใส่อีเมลนะครับ ในเครื่องไม่มีอีเมล แล้วก็โหลดโปรแกรมอะไรพวกนี้ใช้งานได้เลย อันนี้เดี๋ยวจะลองเปิด YouTube ให้ฟังเสียงไมโครโฟนนะครับ เอ้ย เสียงลำโพง
เดินไปเลยจึ๊บ
อืม ใช้งานได้นะครับ ต่อไปครับ ตัว ไมโครโฟน ไมค์ตอนโทร ไมค์บันทึกเสียงนะครับ หนึ่งสองสามฮัลโหล ฮัลโหล เช็ค เช็ค ไมโครโฟน ไมโครโฟนบันทึกเสียง ไมโครโฟนตอนโทร ฮัลโหล ฮัลโหล เช็ค เช็ค หนึ่งสองสามฮัลโหล ฮัลโหล เช็ค เช็ค ไมโครโฟน ไมโครโฟนบันทึกเสียง ไมโครโฟนตอนโทร ฮัลโหล ฮัลโหล เช็ค เช็ค ใช้งานได้นะครับ ตอนนี้ผมก็เสียบ ใส่ชาร์จอยู่นะครับ ขึ้นสีเขียวๆ ทางด้านขวาชาร์จ นี่ครับ ชาร์จนะครับ ต่อไปครับกล้อง นี่นะครับ กล้องวิดีโอ เอ้ย กล้องหน้า อันนี้กล้องหลังครับ กล้องหน้ากล้องหลังใช้งานได้นะครับ เราสลับไปทิ้ง นี่ครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ เช็คเสร็จแล้ว ขอบคุณมากครับ